หลานม่าสุดยอดภาพยนตร์แห่งปี ตัวแทนของภาพยนตร์ไทย เข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด จากการคัดสรรภาพยนตร์ไทย สี่สิบเก้า เรื่อง และตอนนี้บิวกิ้นฮอตฮิตไปถึงเกาหลีใต้ สามารถคว้ารางวัลดาวรุ่ง Rising Star Award จากงานประกาศรางวัล Marie Claire Asia Star Award สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามแอดมิน เพื่อเป็นกำลังใจและมุ่งสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวมาฝาก สอง เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องหลานม่านี่แหละครับ ประเด็นแรกก็คือหลานม่านะครับ ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ เป็นตัวแทนหนังไทยสู่เวทีออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด โดยทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติได้ประกาศเลือกภาพยนตร์หลานม่า เป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม ซึ่งนับว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยครับ สำหรับภาพยนตร์หลานม่าจากค่าย จี ดี เอช ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามจากผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยคุณภาพของเนื้อหาที่ลึกซึ้งและเข้าถึงจิตใจของผู้คน ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจแก่ผู้ชมชาวไทยครับ ยังคงสร้างกระแสการตอบรับเชิงบวกในเวทีนานาชาติอีกด้วย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ สำหรับคุณพัฒน์บุญนิติพัฒน์ผู้กำกับคนเก่งของเรื่องครับ พร้อมด้วยทีมงานผู้เขียนบทอย่างเป็ดทศพล และโปรดิวเซอร์คู่หู พี่เก้งจีระครับ และพี่วันวันฤดี ได้ร่วมกันสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบนี้ขึ้นมา ขณะที่ทีมนักแสดงครับ อย่างบิวกิ้นพุทธิพงษ์ ยายแต๋วอุสา ดูสัญญา เจียสลินรัตน์ เผือกพงศธร และตู่ต้นตะวัน ก็แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ในการทำให้หลานม่ากลายเป็นภาพยนตร์ที่ควรค่าแก่การนำเสนอเข้าชิงออสการ์ในครั้งนี้ครับ ในการเลือกหลานม่าเป็นตัวแทนของไทยในการเข้าชิงรางวัลออสการ์ในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่เปิดโอกาสให้ภาพยนตร์ไทยได้มีเวทีในการแสดงคุณภาพระดับโลกมากขึ้น ขอยกย่องความทุ่มเทของทีมงานทุกคนครับ ที่มีความสร้างสรรค์ผลงานอันทรงพลังแบบนี้ โดยในทางแฟนเพจ Facebook ของสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาตินะครับ มีการระบุว่าสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ เลือกหลานม่า เป็นตัวแทนหนังไทยชิงออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด สาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม และได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกหนังไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ โดยคณะกรรมการก็มาจากบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถในด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เช่นผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์ ผู้ประกอบการค่ายภาพยนตร์ และสื่อสารมวลชนต่างๆ ทั้งนี้ครับคุณสมบัติสำหรับภาพยนตร์ไทยที่จะได้เสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานานาชาติยอดเยี่ยมนั้นนะครับ จะต้องเป็นภาพยนตร์ที่ผลิตนอกประเทศสหรัฐอเมริกา และมีความยาวมากกว่า สี่สิบ นาที โดยจัดฉายใน โรงภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ต่อเนื่องกันเป็นเวลาอย่างน้อย เจ็ด วันครับ และต้องมีบทสนทนาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เป็นหลักหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมทั้งผลงานแอนิเมชันหรือว่าสารคดีนะครับ ก็สามารถเป็นตัวแทนในการเข้าชิงได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งจะต้องเป็นภาพยนตร์ที่ออกฉายครั้งแรก ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ภาพยนตร์ไทยที่เข้าร่วมการประกวดก็มีทั้งหมดจำนวน สี่สิบเก้า เรื่องนะครับ ทางคณะกรรมการก็ได้มีการพิจารณากันอย่างถี่ถ้วน จนในที่สุดครับมีการตัดสินใจเลือกหลานม่าเป็นตัวแทนของหนังไทยในการเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้ โดยหลานม่าก็ถือว่าเป็นหนังที่ครบทุกองค์ประกอบ ทั้งด้านของคุณภาพ ด้านของเนื้อหาที่สามารถจับใจผู้คนได้ ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ชมชาวไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถสร้างปรากฏการณ์ ไปทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย จึงนับว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถเป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวทีระดับโลกอย่างออสการ์เป็นอย่างดีครับ สำหรับประเด็นต่อมานะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับบิวกิน นักแสดงมากฝีมือนะครับ ที่สามารถคว้ารางวัล Rising Star Award นะครับ จากงาน Marie Claire Asia Star Award สองพันยี่สิบสี่ เป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ ยี่สิบเก้า โดยรางวัลนี้นะครับ มอบให้แก่นักแสดงดาวรุ่ง ผลงานโดดเด่น ซึ่งงานนี้ก็ยังมีดายอน นักแสดงจากเกาหลีใต้นะครับ ได้รับรางวัลนี้เช่นเดียวกัน เทศกาลนี้จัดขึ้นที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้ และทั้งผู้กำกับหนังอย่างคุณพัฒน์บุญนิพัฒน์นะครับ ร่วมกับบิวกินพุทธิพงศ์ครับ ก็ได้ไปร่วมงานนี้ด้วย สำหรับบิวกินพุทธิพงศ์นะครับ ก็มีการเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองครับว่า ผมขอขอบคุณมากๆที่มอบรางวัลนี้ให้กับผม ขอบคุณ จี ดี เอช พีพัฒน์ที่ให้โอกาสผมได้มาเล่นหนังเรื่องนี้ ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกคนตลอดจนขอบคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ได้เข้ามาดูหลานม่าแล้วชื่นชอบ จนนำพาให้หนังเรื่องหลานม่านั้นมาไกลได้ถึงขนาดนี้ ถ้าไม่มีทุกคนผมก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้ครับ เป็นกำลังใจให้กับภาพยนตร์หลานม่า ได้ออกฉายให้ไกลที่สุดในทุกประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ และผมภูมิใจและดีใจที่สุดด้วยครับ ที่หลานม่านั้นได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของประเทศไทย เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ด้วยครับ นี่คือความรู้สึกของบิลกินนะครับหลังจากที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้จากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบิลกินรวมไปถึงขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะครับที่สามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่เก้าสิบเจ็ดนะครับถือว่าคิดถูกแล้วครับที่ที่เลือกภาพยนตร์หลานม่าเนี่ยเข้าชิงเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เข้าฉายในไทยเนาะก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ สร้างรายได้ทะลุหนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านจนสามารถไปฉายในอินโดนีเซียครับก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์มากยิ่งขึ้นไปอีกและไปฉายทุกๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับถือว่าเป็นการจุดพลุสร้างประกายสร้างปรากฏการณ์ของภาพยนตร์ไทยขึ้นมาอีกครั้งนะครับสำหรับหลานม่าต้องบอกว่าร้องไห้กันทั่วโรงทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณตอนนั้น และสามารถเข้าไปฉายในไต้หวันในฮ่องกงและเข้าไปฉายในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับซึ่งหลายคนก็ สอบถามผมเข้ามานะครับว่ารายได้ของจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเป็นยังไงบ้างทำไมเงียบไป ก็เพราะว่าไม่มีการอัปเดตแล้วนะครับสำหรับรายได้ของหลานม่าในจีนคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปล่าสุดรายได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้ารวมกันทั่วโลกแล้วรายได้ของหลานม่านั้นทะลุ สองพัน ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมมากๆและคู่ควรกับการเป็นตัวแทนของหนังไทยในการเข้าชิงรางวัลออสการ์ในครั้งนี้ด้วยเห็นหลายคนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยหวังว่าอยากให้หลานม่าเนี่ยเข้าไปชิงรางวัลออสการ์และได้รับรางวัลออสการ์ด้วยหลายคนก็คิดข้อฝันแบบนั้นนะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่คิดที่ฝันแบบนั้นด้วย ยังไงก็ติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับติดตามช่องของแอดมินนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีอัปเดตก็จะไม่มีการ ลงคลิปอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าทำไมถึงเงียบไปเพราะว่ามันไม่มีการอัปเดตนะครับแต่ว่าถ้ามีการอัปเดตแบบนี้ผมก็จะมาทำคลิปลงคลิปให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้นะครับเอาละครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมีความคิดเห็นพูดคุยอย่างไรหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ